มารอชมนะครับขบวนรถบรรทุกหินโรยทางนะครับ จะเทหินโรยทาง ทางประธานเก่านะครับ ระหว่างสถานีหนองประดุกกับ Banpong อะในโครงการทางคู่นะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นรถดบนคันเล็กนะครับ คันนี้ไม่ใช่รถกำลังนะครับ เป็นรถของท้ายเฉย จะใช้รถจาก DD51 นะครับ เป็นรถกำลังดันท้ายมาพ่วงยาวมากเลยครับ ครับ ทักทายกับทีมงานนะครับผู้รับเหมาทางคู่ เดี๋ยวจะพาไปชมการกระบวนการเทหินโรยทางนะครับ ในการก่อสร้างรถไฟทางคู่ นี่ก็วิ่งในทางเก่า Banpong นะครับก็เทมาทางประธานที่เป็นทางเก่าครับ พ่วงมาประมาณ 20 คันได้ฮะถือว่ากำลังดีมากเลยครับสำหรับรถจาก DD51 จากญี่ปุ่นนะ